ทันไหม ทันไหมครับ
อาจารย์คะหนูแทรกข้อความยังไม่ได้ค่ะแต่แคปซูลมาแล้วค่ะ
ครับ
มาแล้ว เออ ถ้าแผนขอเนี่ย แผนขอนี่ก็จะบอกว่าการวางแผนหาแนวทางถูกไหม แผนกก็บอกการวางแผนสร้างรูปแบบแผนขอก็บอกการวางแผนหาแนวทาง เนาะ ทันไหมท่านกิติศักดิ์ทันไหม หืม ท่านทันทันไหม ท่านกิติศักดิ์ทันไหม ทันไหมครับ ทันไหม ทันนะ ท่านดนัยว่าไงท่านดนัยทันไหม
ทันครับอาจารย์ครับ
โอเค เสร็จเรียบร้อยเนาะ ลองเอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวแคปซูลดิ เมาส์คลิกตัวแคปซูลเอานิ้วจิ้มค้างไว้ที่ control จิ้มไปที่ control แล้วลากมันออกมา เราก็จะได้สองอัน คลิก control ค้างไว้ลากมันออกมา จะได้สามอัน คลิกค้างไว้ control ลากมันออกมา ก็จะได้สี่อัน เห็นไหม แล้วก็อันนี้เราไม่ต้องมานั่งสร้างใหม่อีกไงเราใช้วิธีการ control control แล้วก็ลากมันไว้มันก็จะได้มันก็จะเป็นการก๊อปปี้ออกมานะ เปลี่ยน planning เป็น doing เปลี่ยน planning เป็น doing การทดลอง การดำเนินงานตาม รูปแบบ การดำเนินงาน ตามรูปแบบ
แผนขอก็เป็นการดำเนินงานตามแนวทางใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่แผนจริงๆแผนขอไม่ต้องมีโมเดลก็ได้แผนขอนะ แผนขอไม่ต้องมีโมเดลก็ได้เพราะว่า แผนขอไม่ต้องเอาไปทดลองอ่ะ doing ก็คือการไปทดลองอ่ะนึกออกไหม ของแผนกอนะ เป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เอ่อถ้าเป็นแผนขอเนาะ ถ้าเป็นแผนขออ่ะฟังฟังให้ดีจริงๆแล้วนะแผนขอมันไม่ต้องสร้างโมเดลอ่ะ แผนขอไม่ต้องสร้างโมเดล นะเพราะว่ามันแค่แค่วางแผนวิเคราะห์เนาะ วิเคราะห์ วิเคราะห์เอ่อวิเคราะห์ ศึกษาสภาพเนาะแล้วก็ทำการสร้างรูปแบบ เนาะเป็นการสร้างรูปแบบแค่นั้นก็จบละ แต่ตรงนี้ จะทำให้เห็นว่าถ้าถ้ามีการนำเอาไปบริหารจัดการเนี่ยมันจะต้องมีการให้ครบกระบวนการ พี ดี ซี เอ ก็คือ จริงๆมันไม่ต้องใส่อะนะเพราะว่าถ้าแผนกอ planning วางแผน วางแผนสร้างเอ่อวางแผนศึกษาสภาพ doing คือวางเอ่อการดำเนินงานสร้าง C ก็คือ confirm เหรอ confirm มันไม่ต้องอ่ะมันไม่ต้อง ไม่ต้อง ตัวนี้ตัวนี้สรุปก็คือในงานวิจัยนะแผนขอไม่ต้องทำไม่ต้องทำตัวนี้ ไม่ต้องทำตัวนี้ แต่ตรงนี้จะทำให้เห็นว่าเวลาการสร้างโมเดลในการที่จะบริหารจัดการมันต้องมีตัวนี้แล้วก็เข้าสู่การเรียนการสอน เนาะเดี๋ยวจะมาเชื่อมต่อหากันอ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเชื่อมต่อหากัน แต่แผนกจำเป็นต้องมีนะแผนกต้องใส่ แผนกไม่ใส่ไม่ได้ โอเครูปแบบก็จะออกมาออกมาประมาณนี้ doing checking จะเป็น checking เอ่อ checking ก็จะเป็นการประเมินผลรูปแบบ การประเมินผลรูปแบบ action A ก็คือ action action ก็คือ นำผลประเมินปรับปรุงพัฒนาไปพัฒนา นำผลประเมิน ไปพัฒนา ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ พี ดี ซี เอ เนาะ เรียบร้อยแล้ว จบ แผนกอนะ แผนกอนี่เน้นไปที่แผนกอนะเน้นไปที่แผนกอ แต่ว่าทุกคนนะต้องทำส่ง ทุกคนต้องทำส่งนะ เออให้ให้รู้ว่าเออโมเดลการบริหาร พี ดี ซี เอ เนี่ยการบริหารจัดการ พี ดี ซี เอ และส่งเข้าไปที่เอ่อการจัดการเรียนการสอนออกแบบการเรียนการสอนทำยังไงอ่าทุกคนต้องทำส่งตรงนี้ ก่อนเนาะแต่ว่าการเอาไปใช้ในประโยชน์อนาคตนะแผนกอต้องเอาไปใช้ประโยชน์เพื่อจะไปใส่ตรงนี้ต้องอยู่ในบทที่สามให้ได้ นะครับหลังจากที่ focus group ออกมาแล้วเนี่ย focus group ออกมาแล้วหรือว่า Delphi หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไปสร้างรูปแบบมันแล้วเนี่ย สร้างรูปแบบแล้วเขาเรียกเรียกรูปแบบทางเลือกอะเนาะอันนี้คือรูปแบบทางเลือกที่ก่อนที่จะเอาไป confirm นะครับก่อนไปเอา confirm แล้วก็หรือ confirm แล้ว นะครับหรือ confirm แล้วเนี่ย ตรงนี้ต้องออกโมเดลตรงนี้ออกมาให้ได้ ใน ในบทที่สามของงานวิจัยนะในแผนก แต่ เอาตัวนี้ช็อตแรกก่อนทำส่งเนี่ยทำส่งในวิชาเนี่ยนะทุกคนต้องทำโมเดลตรงนี้ออกมาให้ได้ นะครับแต่ว่าตัวโมเดลนั้นจะออกมาอย่างไรนั้นให้ออกแบบเองนะ ห้ามไปก๊อปปี้ชาวบ้านเขามานี่เป็นตัวอย่างเท่านั้นเอง โมเดลนี้จะเป็นโมเดลการพัฒนานวัตกรรมที่เป็นลักษณะของเชิงปฏิบัติการ นะครับเป็นโมเดล การพัฒนานวัตกรรมเชิงปฏิบัติการ ในการสร้างในการสร้างโมเดลไอ้ตัวขวามือเนี่ย ใครจะใส่เงาใส่อะไรให้มีความสวยงามก็ย่อมได้นะย่อมได้หมดนะ สิบโมงครึ่ง อีกสักสิบห้านาทีโอเคไหม ทุกคนรู้สึกว่าตั้งหน้าตั้งตากันเลยเกิน กิติพงษ์เป็นไงได้ไหม หืม
พอได้อยู่ครับต้องไปทบทวนครับผม
<laughs> สิริสิริยานีทำไมหน้าเครียดจังอ่ะนะทำได้ไหม
หนูกำลังจัดอาจารย์หนูกำลังจัดหน้าค่ะอาจารย์
ใช่ที่เราสร้างของอาทิตย์ที่แล้วไง เออเอาตามนี้ ลงทะเบียนหรือยัง
วันนี้เที่ยงหรือเปล่าคะ
วันนี้ใครที่ลงใครที่ลงวันนี้
หนูลงไปแล้วเที่ยง
ไปก่อนวันนี้เออก็ลงวันนี้ใครไม่ลงวันนี้ก็ไปสมทบพรุ่งนี้กันแล้วกัน เนาะไปเข้ากลุ่มให้ได้นะกลุ่มวันนี้ยี่สิบเจ็ดกับกลุ่มยี่สิบแปดเพราะวันนี้มันเต็มเต็มร้อยคนละ อ่าของพรุ่งนี้เนาะอ่าถ้าใคร เอ่อก็รีบเข้าก็แล้วกันเพราะตอนนี้มันเข้าไปอยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดสิบคนละ เนาะเพราะว่า Google Meet เนี่ย Google Meet มันรับได้ไม่เกินร้อยคน วันนี้เอ่อวันนี้กับพรุ่งนี้จะสอนเรื่องของโมเดลขวานะการการใช้ Visio นะใช้ Visio ในการออกแบบการสอน คือ ในการเรียนการสอนเนี่ยในการเรียนการสอนถ้าหากว่าเราสามารถสร้างรูปแบบได้เนาะ สร้างโมเดลได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะไปใส่ในแผนการสอน และทำให้แผนการสอนของเรานั้น มีการจัดระเบียบนะเขาเรียกมีการจัดระเบียบการสอนได้ได้มีความชัดเจนมากขึ้นง่ายขึ้น ไอ้โมเดลมันจะชื่ออะไรก็แล้วแต่นะมันอยู่ที่เรานะมันเป็นเป็นเป็นโมเดลของใครของมัน แต่รูปแบบมันก็แตกต่างกันไปนะแตกต่างกันไปว่าหลายคนอาจจะใช้ตัว เอ่อใช้ตัว พี ดี ซี เอ เข้ามาครอบนะ พี ซี เอ เข้ามาครอบแล้วก็โมเดลอยู่ในวงกลางก็ได้นะ วงกลางก็ได้และใจกลางก็จะเป็นผู้เรียนก็ได้มันมีการออกแบบหลายๆวิธีการแต่รูปแบบตัวเนี้ยมันจะทำให้เห็นภาพของการ ดำเนินงานได้ชัดเจนขึ้นในตามขั้นตอนมากกว่า เนาะเห็นภาพชัดเจนขึ้น ตัวนี้ไม่สวยใส่เอฟเฟกต์หน่อย ใส่เอฟเฟกต์หน่อยใส่เอฟเฟกต์หน่อย